อยู่ไหนว่าหวัดดีเอ้ยพี่น้องมาเจอของดีแล้วโอ้หลังน้อยซะน้อย มันลงมาแล้วลงมาต้นพุทรา เจอแล้วพันมังกรเอ้ยออกมาอยู่ต้นพุทราแล้วเนี่ย แค่คือโอ้กล่องต้องเอาไปล้างใช่ไหมบ่ชัดเลย มิมหอยโขง แถวบ้านเขาเรียกมิ้นไม่ใช่มิม โอ้หัวน้ำหวาน โอ้กันไก่ไม่ได้มาเอาแตมิดมา เสร็จโจรเสร็จโจร หัวน้ำหวานมีปั๊มมีน้อยนึงหรือจะเลี้ยงไว้ก่อนดีกำลังให้มันโตๆกันวะ ได้ออกหาตีมิมแล้วเจอแล้ว มาหาดูมิมด้วยมาหาพุทรากินด้วย หลายบ่พี่น้อง นู่นเนาะ นี่พันอย่างพัน คนไทยเขาเรียกพุทรา แต่นี้เขาเรียกบักกะทัน เอาลูกซุกๆไปเมียกินมีหนอนหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ปลอดสารพิษ มาหาดูมิมด้วยได้เจอลังนึงแล้ว ป๊าด กิ่ง จะเก็บพุทราใส่กระเป๋ากางเกงนี่ สุกหมดแล้วก็ไม่ได้เด็ดไปขายก็ขายถุงละยี่สิบบาทยี่สิบบาทนะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อมาเอาสะเดากันนี่เครื่องมือ ไม่มีตังค์ซื้อกับข้าวหาสะเดาไปกิน ขึ้นไม่ได้ก็เล่นแบบนี้แหละ มีมิมมาแล้วหนึ่ง บินออกมาดิ เงียบมิดทีนี้ หมดแล้วค่อยมาเอาไหม เหลือแต่ผักผัก เครื่องมือ ที่งับงับ สบาย ไว้ตีมิมยังดีนี่ ปลาปิ้งน้ำพริกหวาน
สวัสดีจ้า แอดนันถ่านซิ่งจ้า
<laughs> เจนันฐานซิ่ง เขาก็เรียกเราเรียกแอดนั้นแอดนั้นกันเอาเทดิ
ไม่ค่อยสบาย
เทตรงนี้นะเทเลยตรงนู้นเนาะ เลือกใบแก่ๆมันออก อืม ชอบกินสะเดา
โอ้นี่ก็
ชูยอดงามๆให้เขาดูสักหน่อยเด้อ
ก็เห็นอยู่แล้วเนี่ย
เบิ่งเด้อพี่น้อง ไหนแล้วงามงามคือคนเด็ดไหมแล้วเนี่ยดูหน้าดิงามคือคนเด็ดไปแล้ว หาที่หนีบๆไปเด้อคนขึ้นสะเดาง่ายดิ เอาไปตีมิมก็ได้ มะขามว่าสุกที่หนึ่ง ขามหวานหรือขามส้มมัน มีตังสืบเข้าก็หาสะเดากินแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวแล้วก็เด็ดยังไงเนาะ เอ้ยนั่งก็ดิ้นนี่แหละ ปวดขาเลย โอ้ยปวดขา
มาเอาก็มาเอาตอนแดดร้อนๆตอนเย็นก็มาเอา
แดดร้อนๆเงี้ยจะได้เหงื่อออกมันจะได้ลดความอ้วนมั้งนะ ได้เผาผลาญไขมันมั้งนะ ใบอ่อนๆนี่ก็ ป้าดอกยอดสะเดาเราก็ยังหากินกันเนาะ คักกันนะ นี่แหละของชอบอ่ะ มัน อีกหน่อยมันก็จะบานบานมันก็เปรี้ยวกิน ก็เจ็บ นี่ก็ยังเหลือหลายต้นดูกินได้หมดปี
วันนั้นน่ะซื้อยี่สิบบาทได้สามกำนึง
นี่มันยังไม่ออกเนี่ย นึกหิวสะเดาก้านแข็งๆมันไม่อร่อย นี่เลยนี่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 เขาเรียกว่าสังสังอ่อน นี่มันอ่อนนุ่มนิ่มนะ ยอดแดงก็จังมันเลย
แต่มันนั้นไม่ค่อยขมเนาะ
ผ่านมังกรกินเป็นไหมนะ <laughs> โอ้นี่ยอดทั้งนั้นเลยเนี่ย พอยายรุนมัก เอาไปคั่วหนูที่มาเด้อพอยายรุนเนี่ยแม่น้องไผ่มาเด้อสะเดาที่นี่ยอดมัน กำลังจะออกดอก อันนี้ดอกมันนี่ดอกมันกำลังจะเริ่ม
บ้านเขาก็จริงจัง
ของเขาสะเดาอ่อนเนี่ยยามใดที่ไปเที่ยวเนาะ เนี่ยคนไทยมักกินอย่างนี้เนี่ย กัดมันมดอันลด ลวกให้มันคมๆ ไปเก็บ เต็มถุงปุ๋ยปะ แค่นี้ก็พอแล้วปะ ของเก่าอยู่ไหนอยู่นี่ดิ โอ้แค่นี้ก็พอแล้ว กินมือแรงนี่ นี่ไปลวกกินเลยปะ ใส่ห้องฟิตไปห้องฟิตเต็มเลย ให้มันออกดอกดีๆกัน สะเดาก้านอ่อนยอดแดง เอาเอาเอา ทีนี้กินไปได้ก็หนึ่ง ใบอย่างนี้กินไปได้เด้อ <laughs> กำลังจะเริ่มออก เอาแล้วได้กับข้าวแล้วมื้อเช้ามื้อ มื้อเย็นวันนี้แล้วก็มื้อเช้าพรุ่งนี้อีก ไป ตะเวว เงียบไปแล้วได้ยินแต่เสียงกันเอาเด็กมาเลี้ยงนี่กัน สอบมาสามลูกก็สอบมาปูน
พูดดัง
<laughs> แล้วสอบมาปูนนอนมันจะปูนนั่ง ที่ออกทางไหนทางนี้หรือทางนี้ นั่งแล้วก็ไม่อยากลุก แล้วก็คล้องคอไปที่กระเป๋าเขาให้มานะเออให้มันคือเนี่ย เขาให้มาแล้วไม่สะพายสักทีนั่นนะ คนเล่นโทรศัพท์ไม่เป็นนะ
โอ้ปวดขา หายจะหาย
กินยา นี่ยังเหลืออีกหลายต้น กำลังจะออก ต้นนี้ก็มีดอกแล้วล่ะ ใบมันยังไม่ร่วง นู่นแถวนู่นก็สะเดาทั้งนั้นเนี่ย นะ ต้นสะเดาทั้งปนก็ต้นยูคาเนี่ยมีหลายต้นอยู่ ปีแล้วมาเอาต้นนี้เนี่ย ก็ต้นที่นั่นเมื่อกี้เนี่ย อันนี้อ่างน้ำชุมชน ไม่ได้เดินหามิมตามในป่าเนี่ยมันมีตัวอยู่ มิมมันอยู่ตาม ดอกไม้เผลอๆมันนอนอยู่ตรงนี้มันก็ไม่รู้เนี่ย ต้องเดินหาดู เช่นนั้น ร้อน ไอ้ต้นนี้ก็กำลังออกออกนิดๆต้นนี้ก็กินแซ่บดิกินอร่อยดิ เอา ปิดคลิปเลย ให้ให้เจนันปิดคลิปเลย <laughs> อายอะไรแล้วปิดคลิปเลย เอาฝากเด้ฝากเด้
ฝาก กดไลค์กดแชร์กด
ฝากแบบนั้นเองดิ
ฝากติดตามด้วยนะจ้า
มันนะปิดคลิปก็ปิดปิด <laughs> ครับงั้นคลิปนี้ก็แค่นี้กันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามให้ด้วยครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ เจนันขี้อาย นู่นต้นนู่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 น กำลัง กำลังกำลังจะเริ่มออก เป็นเบาหวานก็ต้องหากินอะไรขมๆ ต้นนี้ก็ ฮัดจะเริ่มแล้วมีแล้วเมื่อกี้เอาไปสองสามยอดอยู่ คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วครับสวัสดีครับสวัสดีนะ
สวัสดีจ้า